ซุ่มอยู่ใช่ไหม
และ พอดีครับคนเดินป่านะครับมาหาของป่าคือ ถ้าไม่เจอก่อนคาดว่าไม้ส่วนนี้ก็คงจะได้มีการลักลอบลำเลียงออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่คิดว่าคงจะ ถ้าไม่มีการ ข่าวไม่ กระจายออกไปก็มีการว่าจะย้อนรอยกลับมาเอาอีกครั้ง แต่ คิดว่าคงจะไม่มาเจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมกันตรวจยึดเพื่อนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินการต่อไปครับ
ไม่มีอีกตอน
มีอีกตอนนึง ฟังทางนี้เหรอ
ตรงนี้ครับ
ทางไหน
นี่ครับท่านผู้กำกับท่านสารวัตรเชิญครับ
เป็นตัวเดียว
เอ้าตามเข้ามายังไม่เจอบ่
หากไร
ถ้ามีแก่นมันตัดไปแล้วเหมือนกัน แต่มันไม่มีแก่น
แล้วต้นหนึ่งตรงไหนเมื่อกี้
พอดีพอดี
นี่ก็ผิวเหมือนกันนะ
ต้องรีบเอาครับตอนนี้ ถ้าไม่เอาคนอื่นจะเอาก่อน
เดี๋ยวเจ้าอื่นเอาก่อน
น่าใจตัวนาบอลได้กี่กันไหมนะ หลงทาง
สั่งว่าเอาขนาดหน้า 30โอ้หน้า 5ยาว2 เมตรเมตรครึ่งเมตร20แล้วแต่ออเดอร์สั่งมาพวกนี้ก็มีออเดอร์สั่งมาปุ๊บก็จะออกหาลักตัด อีกทีหนึ่ง
แต่พวกนี้ มันไม่ใหญ่มากประมาณหน้าห้าได้เนาะ
นี่ครับเห็ดป่าเห็ดป่า
สามเนาะแก่นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับถ้าเฉพาะแก่นนะครับเขาจะซื้อเฉพาะแก่นพวกนี้ก็จะเรื่อยๆเอาถาดไปแก่นเป็นไม้แก่นหลอนคือไม้แปรรูป
เปลือกเขาถากออกนะ
นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นไม้พะยูงนะครับ บ้านเรานี่หายากนะครับ เป็นไม้ที่หายาก ซึ่ง นับวันก็ยิ่งลำบากนะครับ ยิ่งราคาถ้ายิ่งหายากราคาก็แพง ตาม สิ่งของหายากมันก็แพงตาม ที่สิ่งของที่หานะครับ ก็นี่ครับต้นนี้ก็แก่นก็ ส่วนมากที่แดงๆเขาเรียกว่าแก่นเขาไม่ใหญ่
ประมาณหน้า
ประมาณหน้า3หน้า4
แกนมัน
ประมาณหน้า4
แกนประมาณเฉพาะตัวแกน
ด้าน
วงรอบเนาะ
วงรอบครับ
วงรอบเขาวัดวงรอบประมาณเท่าไหร่พวกวัด
ประมาณหน้า3หน้า4ไม่เกินหน้า
ไม่เกิน4เนาะ
ครับ แต่ถ้าหน้าใหญ่ขนาดนั้นราคาอีกตกกิโลละ200 300ก็มีครับ แล้วแต่ราคาว่าหน้าใหญ่หน้า30นี่ไม่ต่ำกว่า300อยู่แล้วครับ ที่ผมสืบๆมาก็ถึงเวียดนามก็โลละ300โอโลละ900 บาท
มันจะ up ขึ้น
up ครับ
up ขึ้น
นี่ถ้าถึงเวียดนามนะครับ
ถึงจีนเนี่ย
กิโลหนึ่งคิดเป็นกิโลครับเขาชั่งเป็นกิโล คือกิโลหนึ่งตก900 บาท ถึง เป็นตัวนี้มูลค่ามันยิ่งกว่าทองอ่ะ
ครับผมวันนี้ผมเรามารายงานสดกันที่นี่เลยครับ
ผมก็ได้
รายงานสดกันนี่ครับ
สืบสวนเรื่องไม้โดยตรงนะครับก็ใช้เวลาการสืบสวนเลย
พบการลักลอบโค่นไม้พะยูง7 ต้นในพื้นที่ตำบลบ้านโพลงครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่จำนวนที่แน่ชัดครับ สรุปแล้วกี่ต้นครับที่พบ
หมด7 ต้นครับ
7 ต้น
ครับ
ครับผม โอ้โห นี่แหละครับ
แต่ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายออก
แต่ของนี้กำลังจัดลำเลียงนะครับก็คือว่า
นอก
ยังไม่มีการเคลื่อนย้าย
ตัดเสร็จก็ตัดทอนแล้วก็ไปรวมกันที่จุด2ต้นสองท่อนแรกที่เอาไปถนน ตอนนั้นน่ะผมบอกว่าอย่าเพิ่งออกไป
ครับผมวันนี้ท่านผู้กำกับมาด้วยครับผู้กำกับครับ
ต้องรอดูก่อนว่ามันต้องมารวมกันก่อน
ผู้กำกับ
แต่คิดว่าคงจะ ถ้าเราไม่ข่าวไม่แพร่กระจายออกไปนะคิดว่าเขาต้องมาเอาอยู่แล้วครับของพวกนี้
ครับ
แต่พอดีจังหวะคนเข้ามาหาของป่าเจอก่อน
เจอก่อนเราก็ซุ่มอยู่มันไม่เจอ
ครับ
ประชามาซุ่มกันนะ
ครับ
ป่าไม้
ซุ่มนะ
ครับครับมาทุ่มแต่เช้า